สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาอื่นๆกันต่อค่ะลุ้นว่านางเอกของพวกเรานั้นนะคะ ไม่ได้อืดอยู่ในแม่น้ำใช่ไหม ตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ เรื่องศพ หญิงสาวในแม่น้ำแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว มีคนไม่น้อยวิ่งมาดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น และบังเอิญมีคนรับใช้ของตระกูลต้วน ออกมาจับจ่ายซื้อของพอดี เมื่อคนรับใช้คนนี้เห็นเสื้อผ้าก็ตกใจ จนแข้งขาอ่อน ชุดกี่เพ้าผ้าไหมสีฟ้าตัวนี้ ไม่ใช่นายหญิงตระกูลต้วนของเขาใช่ไหม แต่ชุดนี้เขาส่งให้นายหญิงเองกับมือ ยิ่งไปกว่านั้นทั้งเมืองหนานจิง คนที่สวมชุดแบบนี้ได้มีแค่ตระกูลต้วนเท่านั้น ต้วนเฉียมิง รีบไปยังที่เกิดเหตุ แต่เห็นเพียงผู้คนมากมายกำลังมุงดูศพอยู่ พร้อมกับซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์กันไม่หยุด โอ้ย ดูจากสภาพแล้ว น่าจะตายมาสองสามวันแล้วล่ะ ใช่ใช่เธอดูหน้าสิ เละหมดแล้ว ดูเสื้อผ้านี่สิ ดูดีเชียว ไม่รู้ว่าเป็นคุณผู้หญิงจากตระกูลร่ำรวยที่ไหน เอ๊ะ คุณผู้หญิงหรือ เธอคงจะยังไม่รู้ เนี่ยคือนายหญิงตระกูลต้วน ลู่เซียงซือ เธอพูดว่าอย่างไรนะ เป็นเธอหรือ รู้ได้อย่างไร เธอไม่เห็นเหรอเมื่อกี้คนรับใช้ของตระกูลต้วนก็อยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้ พอเห็นชุดกี่เพ้านั่นก็ถึงกับหน้าซีดรีบวิ่งกลับไปเลย แถมปากก็เอาแต่พึมพำว่านายหญิงนายหญิง งั้นต้องเป็นเธอแน่ๆเลย จุจุ เป็นนายหญิงดีๆไม่ชอบ มากระโดดน้ำฆ่าตัวตายทำไม ใครจะรู้ล่ะ บางทีเธออาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่นักแสดงต่ำต้อยคนหนึ่ง ไม่เหมาะกับคนในตระกูลก็ได้นะ ฉันว่าไม่น่าใช่ พวกเธอคงไม่เคยได้ยินใช่ไหม นายหญิงตระกูลต้วนคนนี้ที่ผ่านมายังไม่มีลูกเลย ต้วนเชียหมิงแหวกกลุ่มคนเข้าไปอยู่ข้างๆศพ แต่เมื่อยืนอยู่ตรงนั้นเขาก็ตกตะลึง เพราะชุดกี่เพ้าชุดนี้เขาจำได้ดี ชุดนี้เป็นชุดที่เขาถูกบิดาบังคับให้มอบให้ลู่เซียงซือ ทั้งเมืองหนานจิงมีเพียงแค่ชุดเดียว เขายังเคยขู่ลู่เซียงซือเลยว่า อย่าให้เขาเห็นเธอสวมกี่เพ้าตัวเนี้ยเป็นอันขาด เมื่อเห็นต้วนเฉียหมิงมาถึงแล้ว คุณหมอที่เข้ามาชันสูตรศพก็ลุกขึ้นยืน และทักทายเขาด้วยรอยยิ้ม นายพลต้วนมาแล้วหรือครับ ต้วนเฉียหมิงไม่ได้ทักทายเขากลับ แต่รีบเอ่ยถาม เสียชีวิตมานานแค่ไหนแล้วหรือ คุณหมอไม่ถือสา เขาหุบยิ้ม และมองดูศพที่อยู่บนพื้น ดูจากสภาพศพที่เริ่มขึ้นอืด คาดว่าน่าจะเสียชีวิตในตอนเช้าของเมื่อสองวันก่อน สาเหตุของการเสียชีวิตล่ะ สาเหตุการเสียชีวิตที่เห็นเป็นรูปธรรมก็คือจมน้ำเสียชีวิตครับ แต่เมื่อสักครู่ผมเพิ่งเห็นว่าบนศีรษะของเธอมีส่วนที่แตกต่างจากจุดอื่นๆ น่าจะถูกของหนักกระแทกก่อนเสียชีวิต ต้วนเชียหมิงจ้องมองกี่เผาชุดนั้นไม่วางตา ต่อให้แช่อยู่ในน้ำเป็นเวลากว่าสามวันสองคืน จนศพใกล้จะเน่าเปื่อยแล้ว เขาก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือลู่เสียงซือ แต่กี่เผาตัวนี้กลับทำให้เขาต้องเชื่อ ทั้งๆที่ไม่อยากเชื่อ นี่คือลู่เสียงซือจริงๆ นายพลต้วนจำเธอได้ใช่ไหมครับ คุณหมอเห็นเขาจ้องศพไม่วางตา จึงเอ่ยถาม หลังจากนั้นไม่นาน ต้วนเฉียหมิงก็พูดขึ้นมาว่า เธอเป็นลำคอของเขาตีบตัน เขากระแอมเล็กน้อย เป็นภรรยาของผมเอง อะไรนะครับ คุณหมอเบิกตากว้าง หันไปมองศพ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองต้วนเฉียหมิงอีกครั้งด้วยความตกใจ ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี ไม่ต้องสงสัยแล้ว เธอเป็นภรรยาของผมเอง กี่เพ้าของเธอตัวนี้ทั้งเมืองหนานจริง มีแค่ตัวเดียว ผม ผมเป็นคนมอบให้เธอกับมือ ท่านนายพลกับนายหญิงเป็นคู่รักที่น่าอิจฉาจริงๆ หยุดไปสักพักคุณหมอก็พูดขึ้นมาอีกว่า แต่สาวงามได้ล่วงลับไปแล้ว หวังว่าท่านนายพลจะไม่โศกเศร้าเกินไป จนเสียสุขภาพ คู่รักงั้นหรือ ต้วนเชียหมิงเย้ยหยันในใจ ทั้งที่ในช่วงสามปีที่ผ่านมา เขาแทบจะไล่ผู้หญิงคนนี้ไปให้พ้นสายตา ไกลจากเขาได้เท่าไหร่ยิ่งดี แต่ทำไม ทำไมตอนนี้พอเห็นเธอกลายเป็นศพแช่อยู่ในน้ำ จนร่างใกล้จะเน่าเปื่อยบนพื้นหญ้าสกปรกนี่ เขากลับไม่มีความสุขอย่างที่คิด ในทางตรงกันข้าม เขารู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก ขอโทษที่รบกวน ผมจะพาภรรยากลับไปที่คฤหาสน์ ชายหนุ่มให้คนรับใช้จัดการศพลู่เสียงสือให้เรียบร้อย เพื่อเอากลับไปฝังที่คฤหาสน์ให้ดี แต่เขากลับยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ขยับไปไหน ทันใดนั้นเขาก็พบว่าตัวเองก้าวเท้าไม่ออก ตวนเฉียมิงพาคนรับใช้จำนวนหนึ่งมาเอาศพของลู่เสียงซือกลับไปที่คฤหาสน์ตวน ขณะที่เขาเดินเข้าไปในที่ว่าราชการเพียงลำพัง ก็เห็นเฉินจิ่นเย่กำลังนั่งอยู่ด้านใน พร้อมกับถือกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่ในมือที่นั่งตรงนั้น เดิมทีที่นั่งตรงนั้นเป็นของลู่เสียงซือที่เป็นนายหญิงเขา เขาจึงอดขมวดคิ้วไม่ได้ เมื่อได้ยินเสียงเฉินจินเย่ก็รีบหันมามองจึงเห็นว่าต้วนเฉียหมิงกลับมาแล้วเธอลุกขึ้นยืนและพูดด้วยรอยยิ้มว่ากลับมาแล้วเหรอคะทำไมนานจังเลยล่ะคะกว่าจะกลับมาต้วนเฉียหมิงยิ้มให้เธออย่างเหนื่อยล้าเกิดเรื่องนิดหน่อยนะเลยช้าถึงแม้เขาจะรู้ว่าเธอคงรู้แล้วว่าลู่เซียงซือเสียชีวิตแต่เขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรออกมา เขาไม่อยากให้เรื่องไม่ดีแบบนี้ส่งผลกระทบต่อผู้หญิงของเขาแต่เขาคิดไม่ถึงว่าวินาทีต่อมาเฉินจินเย่จะยิ้มและพูดว่าลู่เซียงซือตายแล้วใช่ไหมต้วนเฉียหมิงหันไปมองเฉินจินเย่ด้วยความตกใจ เธอยิ้มทำไมทำไมเธอต้องยิ้มหรือคุณไปเก็บศพของเธอมาใช่ไหมคะคุณรู้หรือต้วนเฉียหมิงขมวดคิ้วเล็กน้อยถามด้วยเสียงเข้ม อืมเรื่องใหญ่ขนาดนี้ฉันก็ต้องรู้เป็นธรรมดาต้วนเฉียหมิงไม่ได้พูดอะไรอีกเขาก้มหน้ามองกระดาษแผ่นนั้นที่เฉินจินเย่ถืออยู่และเอ่ยถามนี่อะไรในที่สุดก็มาสักทีเฉินจินเย่แทบจะซ่อนความตื่นเต้นในใจเอาไว้ไม่มิดต้วนเฉียหมิงเห็นดวงตาของเธอเป็นประกายขึ้นทันทีเธอยื่นกระดาษแผ่นนั้นให้ต้วนเฉียหมิงเมื่อต้วนเฉียหมิงก้มหน้าอ่านก็ถึงกับนิ่งอึ้งเวลาผ่านไปสักพักต้วนเฉียหมิงก็เงยหน้าขึ้นใบหน้าของชายหนุ่มปิดบังความตกใจเอาไว้ไม่มิดเขาพูดด้วยน้ำเสียงสูงกว่าก่อนหน้านี้ใบหย่าหรือค่ะเฉินจินเย่พยักหน้าอย่างหนักแน่นและพูดด้วยรอยยิ้มเช้าวันที่คุณไปลู่เซียงซือเอามาให้ฉันเธอให้ฉันรอคุณกลับมาแล้วเอาให้คุณเธอพิมพ์รอยนิ้วมือบนนี้แล้วด้วย ทำไมเธอไม่เอามาให้ผมด้วยตัวเองหรือ ต้วนเฉียหมิงมองเฉินจินเย่พร้อมกับเอ่ยถามคุณไปแต่เช้าไม่ใช่หรือคะเธอเห็นคุณไม่อยู่ก็เลยเอามาให้ฉันแทนคิ้วของต้วนเฉียหมิงขมวดแน่นขึ้นตอนที่ผมไปผมไม่ได้บอกใครในคฤหาสน์แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าผมไปแต่เช้าหรือ เมื่อได้ยินรอยยิ้มบนใบหน้าของเฉินจินเย่ก็แข็งค้างแต่เพียงไม่นานเธอก็รีบกลับไปทำหน้าเหมือนปกติ คุณคิดว่าไงล่ะคะในคฤหาสน์เนี้ยใครเป็นห่วงคุณที่สุดคุณไม่รู้หรอคะต้วนเฉียหมิงโดนตอกกลับจึงไม่พูดอะไรอีกเฉียหมิงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ไม่มีใครมาขัดขวางพวกเราแล้วนะในที่สุดพวกเราก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขสักทีและในที่สุดฉันก็จะได้เป็นภรรยาที่ถูกต้องของคุณแล้ว เฉินจินเย่พูดอย่างตื่นเต้นเธอกางแขนทั้งสองข้างเพื่อโอบกอดต้วนเฉียหมิงแต่กลับถูกต้วนเฉียหมิงชายหนุ่มผลักออกไปเฉินจินเย่ถึงกับอึ้งไปทันทีเธอมองต้วนเฉียหมิงด้วยความตกตะลึงเฉียหมิงคุณเป็นอะไรไปคะต้วนเฉียหมิงมองเธอด้วยสายตาสับสนเธอไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไร จินเย่พ่อผมเพิ่งเสียไปแค่เดือนเดียว ผมต้องไว้ทุกข์ให้ท่านสามปี อีกอย่างลู่เซียงซือก็เพิ่งเสีย ผมแต่งงานใหม่เร็วขนาดนั้นไม่ได้ ทั้งหมดเนี้ยคุณคงเข้าใจใช่ไหม เมื่อเห็นประกายในดวงตาของเฉินจินเย่ค่อยๆหม่นลง ต้วนเชียหมิงก็รู้สึกผิด ขณะที่กำลังจะยื่นมือออกไปรูปใบหน้าของเธอ เขาก็ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายดังขึ้น เขาจึงลดมือลงแล้วเดินออกไปหาที่มาของเสียง เห็นคนคนหนึ่งกำลังร้องตะโกน ให้ฉันเข้าไป ฉันต้องการพบเสียงสื่อ ให้ฉันพบเสียงสื่อ คนรับใช้สองสามคนกำลังขวางเขา โดยมีพ่อบ้านเกลี้ยกล่อมอยู่ข้างๆ คุณซ่งคุณกลับไปก่อนเถอะครับ เราให้คุณเข้าไปไม่ได้จริงๆ เขาคือซ่งชงโล ตวนเฉียหมิงเดินตรงเข้าไปหยุดคนรับใช้เหล่านั้น หลังจากซ่งชงโลได้รับอิสระ เขาก็พุ่งตัวเข้ามาคว้าคอเสื้อของต้วนเฉียหมิงทันที ดวงตาทั้งสองข้างของเขาแดงก่ำ จ้องมองต้วนเฉียหมิงด้วยความโกรธ ราวกับอยากจะสับเขาให้เป็นชิ้นๆ ต้วนเฉียหมิง เซียงซือล่ะ คุณเอาเซียงซือไปไว้ที่ไหน ต้วนเฉียหมิงไม่ได้มีท่าทีอะไร เพียงแต่พูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม กลับไปเถอะ นายไม่ควรมาที่นี่ ฉันไม่ควรมาที่นี่หรือ ฉันไม่ควรมาที่นี่งั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าซ่งชงโลพูดประโยคนี้ซ้ำๆพร้อมกับหัวเราะขึ้นมา ใช่สิ ฉันไม่ควรมาที่นี่ คฤหาสน์ต้วนของพวกคุณช่างล้ำค่า นักแสดงปาหี่ที่ไม่ได้ขึ้นเวทีอย่างพวกเรา จะเอาคุณสมบัติที่ไหนเข้ามาคฤหาสน์ของคุณล่ะ ในเมื่อเป็นแบบนี้ งั้นคุณก็คืนเสียงซือของผมมาสิ จู่ๆซ่งชงโลก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดัง จนต้วนเฉียหมิงเห็นเส้นเลือดที่คอของเขาปูดออกมา คุณเป็นคุณชายต้วน เป็นนายพลต้วน คุณดูถูกนักแสดงอย่างพวกเรา คุณไม่ต้องการเสียงซือ ใช่ คุณไม่เห็นค่า คุณไม่ต้องการแต่ผมต้องการ ผมมีแค่รุ่นน้องคนนี้ มีแค่เสียงซือคนนี้ มึงเอาเสียงซือของกูคืนมา ซงฉงโลยิ่งพูดก็ยิ่งสั่นไหว นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่พูดจาหยาบคายใส่คนอื่น ต้วนเฉียหมิงขมวดคิ้วตลอดเวลาที่มองเขา ต้วนเฉียหมิง คุณเอาความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของคุณไว้ที่ไหน ตั้งแต่เซียงซือแต่งงานกับคุณตลอดสามปีที่ผ่านมา มีเรื่องไหนที่เธอทำไม่ดีกับคุณบ้างหรือ เธอแทบจะควักหัวใจของตัวเองออกมาให้คุณดูว่าเธอรักคุณมากแค่ไหน แล้วคุณล่ะ คุณทำยังไงกับเธอบ้าง คุณคุยกับเธอกี่ประโยคไปหาเธอกี่ครั้ง คุณเคยมองหน้าเธอดีๆไหม ในเมื่อไม่รักเธอแล้ว ตอนแรกคุณแต่งงานกับเธอทำไม แล้วทำไมหลังจากแต่งงานคุณต้องทรมานเธอแบบนั้นด้วย จู่ๆเขาก็หยุดพูดละสายตาจากต้วนเฉียหมิงแล้วมองเฉินจินเย่ที่ยืนอยู่ไม่ไกลก่อนจะหันกลับมามองต้วนเฉียหมิงอีกครั้ง เขายิ้มเย้ยหยันและพูดว่าต้วนเฉียหมิงที่คุณเชื่อว่าเซียงซือกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนั่นเป็นเพราะคุณไม่เข้าใจเธอ ต้วนเฉียหมิงชะงักไปทันทีแต่ผมเข้าใจเธอดังนั้นผมไม่เชื่อต้วนเฉียหมิงมองทรงฉงโลด้วยความงุนงง แต่ทรงฉงโรกับเคลื่อนสายตาไปมองที่ด้านหลังชายหนุ่มราวกับไม่ได้พูดประโยคนั้นให้เขาฟังแต่จงใจบอกคนที่ยืนอยู่ด้านหลังเขาใครยืนอยู่ด้านหลังเขากันต้วนเฉียหมิงค่อยๆหันไปทันใดนั้นก็หันกลับมามองทรงฉงโรอีกครั้งอย่างรวดเร็วเฉินจินเย่เฉินจินเย่กำลังยืนอยู่ข้างหลังเขาทรงฉงโรดึงสายตากลับมา มองต้วนเฉียหมิงเหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้มรูม่านตาของต้วนเฉียหมิงค่อยๆขยายออกคำพูดเหล่านั้นลอยเข้ามาในหัวไม่หยุดคุณหมอบอกว่าบนศีรษะของลู่เซียงซือมีร่องรอยถูกกระแทกด้วยของหนักแล้วทำไมถึงมีของหนักมากระแทกเล่าเพราะเธอไม่ระวังตัวเองหรือว่ามีคนตั้งใจทุบเธอ หลังจากที่เขากลับมาเฉินจินเย่ก็เอาแต่ยิ้มหรือมันจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของลู่เซียงซือ เธอไม่มีท่าทีตกใจเลยสักนิดตรงกันข้ามมุมปากกับยกยิ้มตลอดเวลาทำไมเธอถึงไม่ตกใจเล่าถึงแม้เธอจะเกลียดลู่เซียงซือแต่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ตกใจ ยิ่งไปกว่านั้นทำไมเฉินจินเย่ถึงเป็นคนถือใบหย่าของลู่เซียงซือเล่าพอลู่เซียงซือไม่พบเขาเลยเอาให้กับเฉินจินเย่งั้นหรือ หรือเฉินจินเย่เป็นฝ่ายไปหาลู่เซียงซือเองกันแน่ ตวนเฉียหมิงยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกกลัวเขาอยากหันไปมองเฉินจินเย่แต่กลับไม่กล้าถ้าถ้าเธอเป็นคนทำร้ายลู่เซียงซือจริงๆเขาควรจะทำยังไงเขาจะยังเผชิญหน้ากับเธอเหมือนเมื่อวันก่อนได้อยู่ไหมทรงฉงโรมองต้วนเฉียหมิงที่ยืนนิ่งอยู่แบบนั้นไม่มีการโต้แย้งและไม่มีท่าทีใดๆก็รู้ได้ทันทีว่าเขาน่าจะเข้าใจแล้ว ขณะเดียวกันใจของเฉินจินเย่ที่ยืนอยู่ด้านหลังก็เริ่มหนักอึ้งตั้งแต่เธอมายืนอยู่ตรงนี้และได้ยินที่ทรงฉงโลพูดเธอก็เข้าใจแล้วทรงฉงโลน่าจะรู้อะไรบางอย่างแต่เธอไม่กลัวว่าคนอื่นจะรู้อะไรมาเธอกลัวแค่ต้วนเฉียหมิงกลัวว่าถ้าเขารู้ว่าเธอเป็นคนสั่งฆ่าลู่เสียงซือเขาจะเป็นยังไงจะให้อภัยหรือหรือจะกล่าวโทษเธอต้วนเฉียหมิงเป็นคนความรู้สึกไวเฉินจินเย่เห็นเขายืนอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานานโดยไม่ขยับก็รู้ว่าเขานั้นคงจะรู้แล้วแต่รู้แล้วยังไงล่ะเธอก็ตายไปแล้ว ตอนนี้ต้วนเชียหมิงและคฤหาสน์ต้วนแห่งเนี้ยเป็นของเธอ เฉินจิ่นเย่เดินตรงเข้าไปพูดกับทรงฉงโลว่า คุณชายทรง คนตายฟื้นคืนขึ้นมาไม่ได้ หวังว่าคุณจะเข้าใจสถานการณ์นี้นะ อีกอย่างคฤหาสน์ต้วนก็ไม่ใช่ที่ที่คุณจะมาบ้าคลั่งได้ แต่ทรงฉงโลยังไม่ยอมวางมือ เขาจ้องเฉินจิ่นเย่แล้วยิ้ม พูด เฉินจิ่นเย่คุณผู้หญิงเฉิน คุณนายต้วน ตอนนี้คุณคงมีความสุขมากเลยสินะ เฉินจิ่นเย่แสดงท่าทีเย็นชาและถามว่า คุณพูดแบบเนี้ยหมายความว่ายังไงหรือ เซียงซือตายไปแล้ว คนที่แย่งผู้ชายที่คุณรัก แย่งตำแหน่งที่มันควรจะเป็นของคุณตายไปแล้ว คุณไม่ดีใจหรือ ไงล่ะ สมใจคุณแล้วสิ คุณเป็นนายหญิงต้วนได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แอบคบกันลับหลัง เมื่อได้ยินประโยคนี้ต้วนเชียหมิงก็ผลักทรงฉงโลออก ขมวดคิ้วพูดเสียงเข้ม ทรงฉงโรระวังปากหน่อย ทรงฉงโลถูกผลักล้มลงไปกองกับพื้น คนรับใช้ที่อยู่รอบๆ ส่งเสียงหัวเราะคิกคักอย่างกั้นไม่อยู่ ทรงฉงโรไม่ถือสา เขาลุกขึ้นยืนปัดฝุ่นบนเสื้อผ้า สายตายังคงจับจ้องไปที่เฉินจิ่นเย่ที่ยืนอยู่ข้างๆ โดยไม่มองต้วนเฉียหมิง ผมแปลกใจมาก ในเมื่อบอกว่าเซียงซือกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเมื่อสองวันก่อน แล้วทำไมผ่านมาหลายวันขนาดนี้ คนในคฤหาสน์ของคุณถึงไม่มีใครพบ ทันทีที่พูดประโยคนี้ออกมา ผู้คนรอบตัวก็เงียบไปชั่วครู่ ไม่มีใครพูดอะไรออกมา ทรงฉงโรกวาดสายตาไปรอบๆและพูดขึ้นมาว่า ในเมื่อเซียงสือเพิ่งได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจ จนต้องนอนพักอยู่บนเตียง แต่ตลอดสามวันที่ผ่านมาเธอไม่กินข้าวหรือ คนในคฤหาสน์ตั้งเยอะแยะ ไม่มีใครเอาอาหารมาให้นายหญิงเลยหรือไง ทุกคนก้มหน้าลง ไม่กล้ามองเขา ทรงฉงโลพูดถูก ตั้งแต่ชุยสี่ชุยกุ้ยหนงหายไป ทุกคนในคฤหาสน์นี้ก็ไม่มีใครสนใจนายหญิงจริงๆ เมื่อเห็นท่าทางของพวกเขา ทรงฉงโลก็หัวเราะออกมาอย่างขมขื่น รุ่นน้องที่น่าสงสารของฉัน จิตใจดีงามมาตั้งแต่เล็กๆ ไม่เคยปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างอยุติธรรม เธอแทบจะควักหัวใจออกมาให้พวกคุณดู ดูว่าเธอดีต่อพวกคุณและคุณขนาดไหน ทรงฉงโลยกมือขึ้นชี้ไปที่ผู้คนรอบตัว ก่อนจะหยุดที่ต้วนเฉียหมิงเป็นคนสุดท้าย แล้วชี้ไปที่หัวใจของเขา เธออยากมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอคิดว่าดีให้คุณ แต่คุณล่ะ คุณปฏิบัติกับเธอยังไง แล้วพวกคุณปฏิบัติกับเธอยังไง พวกคุณไม่รักเธอดูถูกเธอเหยียดหยามเธอ หัวเราะเยาะเธอทำร้ายเธอถึงขั้น เธอมองไปที่เฉินจินเย่อีกครั้ง คิดทำร้ายเธอฆ่าเธอตลอดเวลา สายตานั้นเต็มไปด้วยความหนักแน่นเย็นชาทำให้คนไม่อาจเพิกเฉยได้ เฉินจินเย่ถูกมองอยู่หลายวินาที จนแผ่นหลังรู้สึกเย็นว่า แต่พวกคุณคอยดูเถอะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กรรมนั้นย่อมสนองแน่ เพียงแต่มันยังไม่ถึงเวลา พูดจบ ซงฉงโลก็สะบัดแขนเสื้อ หมุนตัวเดินออกไปในขณะที่เดินเขาพูดเสียงดังคฤหาสน์ตวนที่ยิ่งใหญ่ที่แท้ก็มีแต่คนไร้คุณธรรม ผ่านไปสักพักต้วนเชียมิงก็โบกมือให้คนอื่นๆ ไปทำงานของตัวเอง เขาหันไปพูดกับเฉินจินเย่เราก็กลับบ้านกันเถอะ ไม่ได้คุยกับคุณมานานแล้ว อ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยอีพระเอกต้วนเชียหมิงนะคะจะฉลาดกี่โมงเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันเอออ่ะเดี๋ยวเรารอดู ส่วนนางเอกของพวกเรานั้นนะคะ คาดว่าแอดวานคาดว่านางรอดแน่ๆค่ะ <laughs> เออสมมุติว่าแอดวานยังไม่ได้อ่านเนาะเรื่องนี้แต่แอดวานก็คาดว่านางเอกของพวกเราต้องรอดนะคะ ตัวนางเอกไม่รอดได้ยังไงอ่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แต่ก็สะใจที่พี่ทรงฉงโลนะคะแหมชื่อฉงโล <laughs> มาด่าพระเอกแล้วก็ด่าทุกคนที่อยู่ในตระกูลต้วนนะคะสะใจดีค่ะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ